พร้อมแล้วลงพายเลยครับ ก็นั่นลองโบดครับเอาละครับตอนนี้ปล่อยกันออกมาแล้วครับเทพชมพูทองสายน้ำทิศตะวันออกปะกับเจ้าขุนปัวสายน้ำทิศตะวันตกเร่งกันขึ้นมาอัดกันขึ้นมาเป็นมองเป็นเหมือนสูสีอยู่ยี่อัดแล้วสายน้ำทิศตะวันตกตะวันตกเทพเทียนทองเออขุนเจ้าขุนปัวเจ้าขุนปัวคือสายน้ำทิศตะวันตกเทพชมพูทองชมพูทองเจียงแหลสายน้ำทิศตะวันออกเร่งกันขึ้นมากอดคอย่อเหนียงหัวเปียงกันเจริญจะลงมาแล้วจะโลจะโลขึ้นมาแล้วขจใจขจใจต้องนักต้องเร่งเจ้าลองน้ำที่หนึ่งเทพชมพูทองสายน้ำทิศตะวันออกเจ้าขุนปัวสายน้ำทิศตะวันตกต้องข้อต้องเร่งต้องอัดแล
ต้องคอต้องเล่งต้องอันแล้วว่าจะได้ตังสายน้ำตังเตตะวันออกเป็นเทพชมพูทองบ้านเจียงแลมาป้ากับไผ่มาป้าป้ากับเจ้าคุณปัวของพี่น้องบ้านวังม่วงเอานี่กอดคอกันมาละหัวมาเปียงกันละว่าจะได้จอสีแดงแดงจอสีแดงแดงเป็นเจ้าขุนปัวหนึ่งของพี่น้องบ้านวังม่วงว่าจะได้อัดกันขึ้นมาหนีกันขึ้นมาหลอดเปิ้ลขวเปิ้ลสะพานมาละอีป้อเฮ้ยขจใจนะขจใจนะคนเล่งคนบีคนหนีกันขึ้นมา
้ว
อาจหนีกันขึ้นมาแล้วตอนนี้ดูตามสายตาหัวโอยังเปียงกันออกมาอยู่เจ้าสีแดงเจ้าสีแดงนั่นเป็นบ้านเจียงแลคือเทพชมพูทองยังอัดหนีอัดหนีกันขึ้นมาแล้วนายหัวนายหัวว่าจะนายใต้นายใต้ตะวันออกเทพชมพูทองปัดคุดแล้วคุดแล้วตะวันออกหนีได้หนีไปหนีได้หนีไปตะวันตกเฮ้ยเข้าใจยาแพ้วนะอัดแล้วอัดจีกันขึ้นมา
อาชีกันคือมาฮุเซอร์ว่าสายน้ำตาติตะวันออกนั่นคือเทพชมพูทองเทพชมพูทองเจ้าสีชมพูนั่นคือเทพชมพูทองเจ้าปัวเจ้าปัวขจายยาลาสาราแมวยาลาสาราแมวขจายอันอันเล่งกันขึ้นไปแล้วก็ป้ากันไหลเข้าเส้นชัย
อืมเหมาะครับสูสีครับเฮียกูนี่ครับสูสี เฮียถูกคู่คนดูถูกใจครับ
โรโรโรเทพชมพูทองเจียงแหลครับ เอา